ตอนนี้ลูกกับเมียก็มาส่งสนามบิน บอกว่าสิไปเรียนกังฟูก่อน ไปเรียนมวยจีนก่อน ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่อง อยู่เทิงเครื่องบินเลยครับนี่ อยู่เทิงเครื่องบิน เครื่องบินก็นี่อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงครับ 2 ชั่วโมงฮอด นี่ก็มาฮอดสนามบินเขาแล้ว ฮอดเมืองเขาแล้ว ก็มีคนมารับ ขี่รถต่อมา จนมาฮอดอีกเมืองหนึ่งครับ มาฮอดอีกเมืองหนึ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวสิต่อไปอีกเมืองหนึ่ง นั่งถ่าอยู่นี่แหละ นั่งถ่ารถสิมารับ เอาก็นั่งถ่ากันไปครับ นั่งถ่าเพื่ออยากเรียนกังฟู บัดทีนี้ผมก็ขี่มาจนมาฮอดมืดฮอดค่ำครับ นี่ฮอดทางเข้าบ้าน ฮอดทางเข้าสำนักเขา พอฮอดทางเข้าสำนักเขาก็ถ่าเขาสิมารับ ถ่าเจ้าของบ้านเพิ่นมารับ ก็นั่งถ่า ถ่ายชมบรรยากาศไป ทางเข้าบ้านเขา นี่ครับ สวยงาม พอมาฮอดครับนี่เจ้าสำนัก บอกว่าหาข้าวหาน้ำให้กิน กินข้าวกินน้ำมาก็ชนข้าวชนแก้ว ก็ว่ามาเรียน ถ้าวิธีเรียนเนี่ย มันก็หมุนนั่นหมุนนี่ มันก็แล่นนั่นแล่นนี่มา วนซ้ายวนขวา หึ ข้อยก็งง เอาใหม่ดู ก็วนซ้ายวนขวา พอมึงงง กูก็เตะขา เตะนั่นเตะนี่ ก็ประมาณนี้แหละครับนี่